โอเคครับผมเจอกับสาวสวยเลยฮะ
เธอคือเพลงแห่งหัวใจ เธอคือเพลงแห่งแสงดาวพร่ำไพร ส่องประกายชีวิตฉัน ในเวลาที่ฉันมืดมน เธอคือคนที่ให้ความสำคัญ กับว่าฝันอยู่อีกไม่ไกล เธอคือเพลงที่เปลี่ยนน้ำตาให้เป็นแรงบวก ทำให้ฉันยังอยากสู้ไป นี่คือเพลงที่เขียนด้วยหัวใจที่เต็มไปด้วยรักแต่งขึ้นมาเป็นเพลงของเธอ เพื่อขอบคุณที่เธอรักกันและนี่คือเพลงที่ฉันร้องให้เธอเพื่อแทนคำว่ารัก ที่จะมีให้เธอเท่านั้น เธอที่แสนดี เธอที่มองฉันด้วยหัวใจ เธอที่ทำเพื่อฉันทุกอย่าง อยากจะตอบแทนคำว่ารักที่เธอให้มา ด้วยเพลงแห่งหัวใจ เธอคือเพลงแห่งหัวใจ เธอคือเพลงแห่งฝันดี ทุกคืน ทุกชีวิตที่หลับไม่ลง เธอคือเพลงที่เปลี่ยนน้ำตา ให้เป็นแรงบวก ทำให้ฉันยังอยากสู้ไป นี่คือเพลงที่เขียนด้วยหัวใจที่เต็มไปด้วยรักแต่งขึ้นมาเป็นเพลงของเธอ เพื่อขอบคุณที่เธอรักกันและนี่คือเพลงที่ฉันร้องให้เธอเพื่อแทนคำว่ารัก ที่จะมีให้เธอเท่านั้น เธอที่แสนดี เธอที่มองฉันด้วยหัวใจ เธอที่ทำเพื่อฉันทุกอย่าง อยากจะตอบแทนคำว่ารักที่เธอให้มา ด้วยเพลงแห่งหัวใจ สุดท้ายแล้วนะคะวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะคะที่มาร่วมทำบุญในวันนี้นะคะสุดท้ายแล้วใครร้องได้ช่วยกันร้องด้วยนะคะ One two three นี่คือเพลงที่เขียนด้วยหัวใจที่เต็มไปด้วยรัก แต่งขึ้นมาเป็นเพลงของเธอ เพื่อขอบคุณที่เธอรักกันและนี่คือเพลงที่ฉันร้องให้เธอเพื่อแทนคำว่ารัก ที่จะมีให้เธอเท่านั้น เธอที่ดีแสนดี เธอที่มองฉันด้วยหัวใจ เธอที่ทำเพื่อฉันทุกอย่าง อยากจะตอบแทนคำว่ารักที่เธอให้มา ด้วยเพลง แห่งหัวใจ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณทุกคนมากเลยนะคะ ขอบคุณสำหรับ น้ำใจเล็กๆน้อยๆนะคะ ให้กับเนสนะคะ วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณทุกคนอีกครั้งนะคะ วันนี้ทุกคนขอให้ได้บุญกลับไปเป็นร้อยเท่าพันเท่าเลยนะคะ บัตรซื้อมาเท่าไหร่นะคะ สามร้อยใช่ไหมคะ เอากลับไปสามล้านเลยดีไหมคะ เอ๊ จะได้มีทุนสนับสนุนใช่ไหมคะ จะได้ตามศิลปินไปเรื่อยๆโอเคค่ะสำหรับวันนี้นะก็ต้องขอตัวไปก่อนนะคะ ขอให้ทุกคนมีความสุขมากนะคะ สวัสดีค่ะ